วันนี้เราจะเก็บ แตงไทยนะครับ จากไร่นี่นะครับ ไป ทำ กะทิแตงไทยกินนะครับ ตอนนี้ก็ เวลา 6 โมงเย็นนะครับผม อากาศยังร้อนอบอ้าวอยู่เลยครับ
แตงไทยหั่น
แตงไทยหั่นนะครับ
เป็นชิ้นๆเล็กๆถ้าเราชอบใหญ่ก็ทำใหญ่แต่เราชอบเล็กก็ทำเล็ก
นี่ครับ หั่นเป็นชิ้นๆก่อน
อยากทำให้มันเล็กเราต้องผ่ากลาง
มีเสียงจิ้งหรีดร้องด้วยนะครับ เพราะอยู่ในไร่นะครับ ให้มีอะไรบ้างต่อไป
น้ำตาลมะพร้าว กะทิเราคั้นกะทิมาแล้วเราก็ใส่น้ำตาลมะพร้าว
เอากะทิคั้น
เราก็ใส่น้ำมะพร้าวเนี่ยมัน
นี่นะนี่กับน้ำกะทิใช่ไหมนี่
น้ำกะทิเราก็คั้นมาแล้วเราก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยมันอยู่ในกระปุกมันจะแข็งแล้วก็เอาช้อนขูดเอา ใส่ไป แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายใส่ด้วย น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายก่อน จะตักน้ำตาลทรายใส่1 ช้อน 2 ช้อน 3 ช้อน
ตาลทราย3ช้อน น้ำตาลปิ๊บ ก็ประมาณช้อนเดียวเนาะ
น้ำตาลมะพร้าวก็ใส่จนเรียกได้รสชาติแหละรสชาติใครรสชาติมันว่า
อันนี้น้ำตาลมะพร้าวเลยนี่
น้ำตาลมะพร้าว ก็เอาให้หวานพอประมาณว่าความชอบของใครของมันชอบความหวานของใครของมัน จะใส่น้ำตาลมะพร้าวเพื่อความหอม คน ก็ชิมรสชาติดูว่ามันได้หรือยัง ได้แล้วอร่อยแล้ว
ได้เวลานะครับ นี่นะครับยั่วๆเลยครับ เราก็จะมา กินนะครับกะทิแตงไทยสดจากไร่นะครับ ไร่เกษตรผสมผสาน ปฐมพรชาแนลนะครับ ยั่วๆเลยครับ ไม่ได้แย่งซีนพวกสายกินนะครับ <laughs> หวานครับ
หวานมันไหม
หวานมัน
บอกไม่ได้
กะทิแตงไทยครับหวานมัน จะกินเยอะเดี๋ยวเบาหวานขึ้น
อืม
<laughs> ไม่มีครับเบาหวาน หมดถ้วยแน่ อย่าพึ่งนะขึ้นมาเบาหวานอย่าพึ่งขึ้นนะ
แล้วก็ไปกินน้ำตาล ที่สุดเลยนะ หมู ไปทอดหมู เอาหมูไปไหนแล้วเอาหมูไปตาก ทอดหมู
หวานมัน กะทิแตงไทยนะครับ สดจากไร่ หมด
อร่อยครับมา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  มาช่วยแล้ว
หมดครับหมดถ้วย ยัง กินบ่อยไม่ได้นะครับเบาหวานขึ้นจริงๆนะ
ยังไม่เป็นก็จะเกิดเป็นถ้ากินเยอะ
สุดยอดครับ กะทิแตงไทยนะครับ สดจากไร่ เรียบร้อย ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชม คลิป ก็ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กด ไลค์ กดติดตามเพื่อรับชมคลิป ใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ ครับหลังดู คลิปจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อไปนะครับ